ด้านหลังของเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนไม่ว่าจะเป็น25สตางค์50สตางค์1บาท5บาท10บาทเนี่ยเป็นวัดอะไรนะครับคลิปนี้เนี่ยมีคำตอบให้เพื่อนๆหายสงสัยแน่นอน
กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมตตามหามงคลอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาให้ความรู้ล้วนๆเลยคลิปนี้ให้ความรู้ล้วนๆเพียวๆเลยนะครับเกี่ยวกับเหรียญ1บาท5บาท10บาท25สตางค์แล้วก็เหรียญ50สตางค์นะครับว่าด้านหลังของแต่ละเหรียญเนี่ยเป็นวัดอะไรนะครับสืบเนื่องมาจากเมื่อวานเนี่ยผมก็เล่น Facebook อยู่นั่งเลื่อนๆดูข่าวไปนะครับคนก็เถียงกันว่าเอ้ยไอเหรียญ1บาท5บาท10บาทเนี่ย จริงๆแล้วด้านหลังเป็นวัดอะไรกันแน่นะครับหลายคนก็มีการไปสืบค้นข้อมูลจากที่ต่างๆนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาอธิบายขยายความขยายรายละเอียดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็มาดูกันนะครับ เริ่มจากเหรียญ25สตางค์ก่อนเลยเหรียญ25สตางค์นะครับ เป็นเหรียญขนาดเล็กที่สุดนะครับซึ่งเหรียญ25สตางค์เนี่ยด้านหลังของเหรียญ25สตางค์เป็น พระบรมธาตุเจดีย์วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับอันนี้คือเหรียญ25สตางค์นะครับพูดง่ายๆก็คือวัดพระมหาธาตุนั่นเองนะครับสำหรับเหรียญ25สตางค์ส่วนเหรียญ50สตางค์นะครับเหรียญ50สตางค์ เป็นเหรียญพระเจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับก็อันนี้ก็เป็นของวัดพระธาตุดอยสุเทพที่คนน่าจะรู้จักกันดีนะครับสำหรับเหรียญ1บาทนะครับเหรียญ1บาทเนี่ย เป็นวัดพระศรีรัตนเจดีย์วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับหรือที่เขาเรียกกันง่ายๆว่าวัดพระแก้วนั่นเองนะครับต่อมาครับเดี๋ยวจะเป็นเหรียญ5บาทนะครับเหรียญ5บาทเนี่ย จะเป็นอุโบสถของวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับก็ที่เขาเรียกกันง่ายๆว่าวัดเบญ นะครับส่วนเหรียญ10บาทนะครับจะเป็นพระปรางของวัดอรุณราชวรารามนะครับที่เขาเรียกกันง่ายๆว่าวัดอรุณนั่นเองนะครับซึ่ง5เหรียญนี้บางคนก็มีการถกเถียงกันบ้างนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรคลิปนี้ผมก็ขอมาให้ความรู้แล้วกันในฐานะคนที่สะสมเหรียญเก่านะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ เห็นถกเถียงกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวไทยหลายๆท่านนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่วงการไหนที่กำลังงงว่าเอ๊ะหลังของเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ย25สตางค์50สตางค์1บาท5บาท10บาทเป็นเหรียญอะไรกันแน่แน่เป็นวัดอะไรกันแน่นะครับก็คลิปนี้มาตอบคำถามมาให้ความรู้เพื่อนๆมา ไขข้อข้องใจให้หายสงสัยกันไปเลยนะครับเพราะว่า หลายคนก็จะเห็นว่ายังมีการเถียงกันอยู่นะครับก็คลิปนี้ก็มาให้ความรู้ล้วนๆนะครับส่วนสำหรับใครที่เป็น FC ช่องเราอยู่แล้วหรือมาเห็นคลิปนะครับเรื่องการประกาศรับซื้อเหรียญผมก็จะมาจำแนก วิธีให้อีกหน่อยนะครับว่าวิธีแยกแยะแต่ละเหรียญเป็นยังไงเนื่องมาจากช่วงนี้เพจผมเนี่ยมีน้องๆหลายคนนะครับบางคนอาจจะยังไม่ บรรลุนิติภาวะด้วยซ้ำนะครับส่งกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับคือบางคนส่งมาส่งผิดส่งถูกไม่เป็นไรนะผมไม่เคยมีปัญหากับ FC ผมนะครับใครส่งมาแล้วพูดดีจะส่งผิดส่งถูกผมไม่ว่าคุณนะครับแต่มันจะมีคนบางประเภทครับที่เขาเรียกว่าเกรียนคีย์บอร์ดผมจะใช้คำว่าพวกเกรียนคีย์บอร์ดครับส่งมาแล้วมาด่าส่งมาผิด ทั้งที่ไม่ใช่เหรียญที่ประกาศรับซื้อไม่ตรงบล็อกไม่ตรงพศไม่มีรายละเอียดอะไรตรงกันเลยส่งมาผิดก็มาด่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีดูแต่ละเหรียญ ให้หายงงกันไปเลยนะครับเริ่มจากเหรียญ25สตางค์ก่อนนะครับเหรียญ25สตางค์เนี่ย คือหลายคนจะสับสนกับเหรียญ50สตางค์เดี๋ยวขออนุญาตทีละเหรียญนะจะได้ไม่งงนะครับ เหรียญ25สตางค์กับเหรียญ50สตางค์เนี่ยหลายคนจะส่งมาสับสนกันเพราะว่า ขนาดใกล้เคียงกัน แต่ ครับ แต่จริงๆก็มีจุดสังเกตง่ายๆเลยนะครับจุดสังเกตง่ายๆอย่างแรกเลยคือหลังวัดนะครับ หลังวัดนะครับ วัดคนละวัดกันเลยนะครับ25สตางค์วัดมหาธาตุ50สตางค์เนี่ยวัดพระธาตุดอยสุเทพคนละวัดกันเลยนะครับและที่สำคัญตัวเลขครับ25สตางค์ตัวเลขจะอยู่ด้านล่างนะครับ50สตางค์ตัวเลขจะอยู่ตรงกลางนะครับเพื่อนๆลองดูสังเกตดูนะครับอีกเรื่องนึงนะครับความต่างคือขนาดของเหรียญเห็นไหมครับ ขนาดของเหรียญก็แตกต่างกันแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็ดูดีๆนิดนึงนะครับส่งมาผิดส่งมาถูกไม่ว่ากันหรอกแต่ก็อยากให้เพื่อนๆได้ความรู้นะครับสำหรับเกรียนคีย์บอร์ดก็ลองดูนิดนึงนะครับเพราะว่าบางคนแยกแยะเหรียญไม่ได้จริงๆนะครับผมรับซื้อ50สตางค์ปีพ.ศ. 2530 ส่งมา25สตางค์ปี 2530 คือใครกันแน่ที่งงนะครับใครกันแน่ที่โกหกใครนะครับคือ ผมประกาศชัดเจนนะว่าถ้า50สตางค์เนี่ยผมรับปี30นะแต่ว่าคนส่ง25สตางค์ปี30กันเข้ามาเยอะมากนะครับบางคนก็บอกผมว่ามีหลายเหรียญคือก็จริงผมก็ผิดหวังเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมรับซื้อ50สตางค์ปี30ไม่ใช่ปีนี้นะครับตัวอย่างเหรียญไม่ได้เอามาแต่ว่า คนส่ง25สตางค์ปี30เข้ามาเยอะมากดังนั้นเนี่ยก็ดูดีๆนิดนึงนะครับ25สตางค์กับ50สตางค์มันต่างกันเยอะมากนะครับ ก็รายละเอียด3จุดที่ผมบอกไป1วัด2ตัวเลขจุดที่อยู่ของตัวเลขนะครับ25สตางค์อยู่ด้านล่าง50สตางค์อยู่ตรงกลางสุดท้ายนะครับขนาดของเหรียญนะครับแล้วก็จุดที่4ครับ25กับ50เลขต่างกันเยอะนะครับดังนั้นก็รบกวนดูดีๆกันนิดนึงนะครับก็ก่อนที่จะด่าใครก็ดูเหรียญของตัวเองก่อนนะครับ ต่อมาครับ1บาทครับ1บาทไม่ได้ดูยากครับ1บาทหลังวัดพระแก้วนะครับเลข1อยู่ตรงกลางแค่นั้นเองนะครับแต่มันก็จะมีคนบางคนส่งมาสับสนกับเหรียญ5บาทนะครับส่งมาสับสนกับเหรียญ5บาทนะครับคือส่งมาผิดผมบอกไปแล้วไม่เคยว่าไม่เคยโกรธนะครับรัก FC ทุกคนแต่ส่งมาแล้วทำนิสัยเกรียนคีย์บอร์ดอันนี้ พูดตรงๆว่า ไม่ไหวนะครับสงสัยไม่ได้รับการสั่งสอนมาเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่เป็นเกรียนคีย์บอร์ดนะผมไม่ได้ว่า FC ผมนะใครเป็น FC ผมรักทุกคนนะจ๊ะแต่ว่าถ้าใครเป็นเกรียนคีย์บอร์ดก็ มาให้ด่าซะหน่อยนะครับก็ไม่ได้ตอบโต้มาเยอะแล้วนะครับโดนด่ามาเยอะแล้ว1บาทกับ5บาทเนี่ยหลายคนอาจจะสับสนกันเรื่องสีนะครับผมประกาศรับซื้อชัดนะครับ5บาทรับซื้อปี46นะครับตัวอย่างเหรียญไม่ได้เอามานะครับขออภัยด้วยนะครับ5บาทผมประกาศชัดเลยว่าผมรับซื้อปี46คนก็ส่งเหรียญ1บาทปี46เข้ามาเยอะแล้วมาพูดประมาณว่าโถพี่กูมีเยอะมึงรับซื้อจริงเปล่าเหรียญมึงอ่ะเป็นเหรียญ1บาทปี46ครับไอ้น้องไอ้เกียนคีย์บอร์ดแต่กูรับซื้อ5บาทปี46ครับไอ้เกียนคีย์บอร์ดดังนั้นผมบอกแล้วนะครับว่าดูดีๆนิดนึงนะครับ5บาทฟังอีกครั้งนะครับเพื่อนๆใครที่ดูอยู่นะครับ5บาทผมประกาศชัดเลยนะ5บาทที่รับซื้อคือ5บาทปี46นะครับมีเยอะก็ซื้อเยอะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับไม่ใช่ส่ง1บาทปี46เข้ามาแล้วมาด่าผมว่ารับซื้อจริงเปล่าอะไรแบบนี้แล้วมาด่าผมต่อนะครับคือคุณดูเหรียญให้เป็นก่อนนะครับไอ้น้อง1บาทเนี่ยเลข1อยู่ตรงกลางนะแต่ว่า5บาทเลข5อยู่ข้างล่างนะครับจุดที่2นะครับ1บาทมันเป็นเหรียญกลมนะในขณะที่5บาทนะครับมันเป็นเหรียญเก้าเหลี่ยม จุดที่3คือหลังวัด1บาทเป็นวัดพระแก้วแต่5บาทเป็นวัดเบญนะครับดังนั้นดูเหรียญของคุณให้ดีก่อนจะด่าใครนะครับพูดกันตรงๆเลยพูดดูเหรียญของคุณให้ดีก่อนนะครับ ถ้าคุณมี5บาทปี46เยอะแล้วผมไม่ซื้อแล้วมาด่าอันนี้ผมโอเคเลยเพราะว่าผมพูดเองกับปากว่า5บาทผมรับซื้อปี46ผมพูดเองกับปากนะครับ5บาทรับซื้อปี46ราคาตามสภาพนะครับสภาพสวยๆก็หลักร้อย ถึงหลักร้อยกลางๆนะครับสภาพไม่สวยก็ราคาตามนั้นนะครับราคาตามสภาพนะครับผมบอกแล้วนะครับว่า5บาทผมรับซื้อปี46นะครับอย่าส่ง1บาทปี46มาแล้วมาด่าผมนะครับส่งมาผิดไม่ว่ากันแต่ว่าส่งมาแล้วมาด่าอันนี้ก็ต้องสั่งสอนกันบ้างนะครับไม่ใช่ว่าไปทำตัวเกรียนกับคนอื่น สุดท้ายครับเหรียญ5บาทเหรียญ10บาทมีประเด็นเยอะมากนะครับ เหรียญ10 บาทเนี่ยดูง่ายที่สุดแล้วเป็นเหรียญ10 บาท2สีสีเงินสีทองนะครับแต่5 บาทเนี่ย เป็นเหรียญสีเงินสีเดียวซึ่ง มีคนส่งเข้ามาผิดก็เยอะมาก5 บาทผมซื้อปี46 10 บาทผมซื้อปี31ตัวอย่างวันนี้ไม่ได้เอามาขออภัยด้วยนะครับวันนี้มา ไกลนิดนึงนะครับก็ ผมบอกอีกครั้งนะครับฟังคำบรรยายนะครับไม่ รูปภาพขออภัยด้วยไม่ได้เอาตัวอย่างมาจริงๆนะครับ5 บาทรับซื้อปี46นะครับส่วน10 บาทรับซื้อปี31แต่คนก็ชอบส่ง10 บาทปี46มาให้ผมเยอะมากแล้วก็จะมาถามคำถามเกรียนๆว่าซื้อจริงเปล่าพี่ผมมีเยอะนะ ผมมีเยอะครับอะไรแบบเนี้ยก็คือเกรียนๆเยอะนะครับคือมีเยอะก็เรื่องของมึงครับเพราะว่ากูซื้อ5 บาทปี46ไอ้พวกเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ย ผมเจอมาเยอะนะครับแล้วก็มันด่าด้วยนะครับแต่ว่าผมขอสงวนคำด่าไว้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่า มันอาจจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับคนด่าคือมันมีคำด่าหลังจากนั้นนะผมไม่ได้ว่าคำ คือใครที่ส่งมาผิดผมบอกก่อน FC ผมท่านไหนส่งมาแล้วไม่ใช่แต่ไม่ได้ด่าผมอะคนที่ไม่ได้ด่าผมแล้วกันผมไม่โกรธคุณเลยนะผมดีใจด้วยซ้ำว่าเฮ้ยแม่งมีคนสะสมเหรียญว่ะคนสะสมเหรียญนักสะสมมันเพิ่มขึ้นผมดีใจนะครับแต่พวกไอ้เกรียนคีย์บอร์ดอะส่วนใหญ่จะเป็นเด็กนะครับที่ไม่บรรลุนิติภาวะด้วย นะมาด่าส่งเหรียญ10ปี46มาเต็มเลยครับเต็มถาดเลยครับแล้วบอกพี่ซื้อจริงเปล่าจากนั้นก็ด่า คือผมบอกแล้วครับผมซื้อเหรียญ5ปี46ครับน้อง10 บาทปี46ไม่เคยประกาศรับซื้อเลยสักครั้งเดียว นะครับยกเว้นบล็อกที่มันแปลกๆหายากสุดๆเช่นบล็อกพระเศียรตรงอย่างเงี้ยใช่ แต่ถ้า10 บาทปี46บล็อกธรรมดาไม่เคยมีการประกาศรับซื้อนะครับ ดังนั้นเนี่ยเหรียญ5กับเหรียญ10ต่างกันยังไงมาดูดีกว่า แค่สีก็ต่างกันแล้วครับไอ้น้องนะครับก็วันนี้มาสอนเกรียนคีย์บอร์ดมาสอนเกรียนคีย์บอร์ดนิดนึงนะครับสีก็ต่างกันแล้วครับไอ้น้อง จุดที่2วัดก็ต่าง อันนี้วัดเบญอันนี้วัดอรุณอย่าบอกนะไม่รู้จักวัดเบญกับวัดอรุณนะครับ ก็สุดท้ายนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือเลขครับเลข5กับเลข10ดูเป็นไหม ก็ไม่ได้ดูยากนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็พูดกันตรงๆเลยว่า นี่ก็คือจุดความต่างของเหรียญนะครับดังนั้นน้องๆดูก่อนนิดนึงนะครับคือส่งมาผิดอ่ะผมไม่โกรธหรอกแต่ไอ้พวกส่งมาผิดแล้วยังมาด่าผมซ้ำเนี่ยคือมึงต้องการอะไรวะคือไม่เข้าใจนะครับพูดกันตรงๆเลยนะครับคือพยายามจะยัดเยียดผมกรรโชกทรัพย์ผมหรืออย่างไรนะครับตอบด้วยนะครับคืออย่าเก่งแต่ในคีย์บอร์ดนะครับเก่งในโลกความจริงหน่อยนะครับ5 บาทที่รับซื้อจริงคือ5 บาทปี46นะครับแต่ก็ส่ง1 บาทปี46 10 บาทปี46กันเข้ามาแบบเยอะอ่ะคือเยอะนะครับเพจผมเนี่ยโดนด่าน่าจะเยอะเป็นอันดับต้นๆของเพจรับซื้อเหรียญแล้วนะครับดังนั้นก็บอกตรงนี้แล้วกันว่า เหรียญที่ประกาศรับซื้อชัดๆอย่าง1บาทปี29 5บาทปี46 10บาทปี31อันนี้หาง่ายสุดแล้วยังมีวนอยู่ในท้องตลาดนะครับถ้าใครมีเหรียญ1บาทปี29 5บาทปี46 10บาทปี31นะครับส่งรูปมาขายได้เลยครับที่ Facebook Fanpage เมตตามหามงคลนะครับไม่เอาแล้วนะครับ1บาทปี46กับ10บาทปี46อ่ะเพราะว่าโหแม่งส่งมาเยอะนะครับส่งมาเยอะไม่พอมาด่าด้วยนะครับก็ประมาณนี้เนาะคลิปนี้ยืดยาวนิดนึงนะครับเผอิญว่า คือมันหลายครั้งเกินไปแล้วไงมันก็อัดอั้นมาแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ดูอยู่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพราะว่าเหรียญหายากมีให้เจอทุกวันแน่นอนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ